ซกเล็กเขาเน้นเลือดป่ะสิ ฮะ
บ้านห้วยกล้วย
อืมซกเล็กครับ สดแต่เลือดก็แซ่บแล้วครับ
จนว่าเขาสั่งซื้อหมู่บ้าน
อ่าพี่เช่นเรียบร้อย
อันสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกเช่นเคยครับสำหรับหนุ่มหน้ามนต์คนยโสนะครับ
ผู้ใดรอกับมัวผู้ใดรอกับมัว
โอ้ยกับพี่ก้นไปเลยเอ้ย
เอ้ย
บ่บ่มื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซกเล็กนะครับมื้อนี้เฮ็ด เลือดสองถุงนะครับมื้อนี้สดสดโกโก้เลยครับมื้อนี้ กินซกเล็กเหมือนกันแซ่บๆนะครับ
เอาหมอมาสักก่อน
บ่
คุณเนาะ เดี๋ยวเรียก ไอ้ที่ว่าอยู่ลพบุรีอ่ะไอ้ที่ว่า ทงหลังเนี่ย
ของหลัง
สิงอร่อยเมืองสิงห์อ่ะเมืองสิงห์ต้มยำอ่ะชำรุดอ่ะ
ครับคนซอยคนเผ็ดผักครับ
ตอน
เทียมน้อยครับเทียมน้อย
ตอนโลกโซเชียลมันไม่
เทียมโทนครับ
มาก
ปลาเห็ดสุกเลยครับซอยเป็นตอนมันได้ใหญ่ปานใดนะครับมันการใหญ่โพดมันสิ กินยากครับ หั่นพอดีพอดีครับ จริงๆเนื้อเนื้อมันแบบ หยำง่ายแล้วนะมันเนื้อ เทขี้เพียลงไปนะครับห้อง เห็ดสุกเล็กนะครับ คนคนคนมักใหม่มาแล้ว เนื้อทุกคำต้องขม <laughs> ถ้าบ่ขมมันก็มีน้องพรสำรองอยู่นะครับ
คิวคิว
จับจุดเบิร์ดเลยว่ากูจะเฮ็ดใส่หยังเนี่ย รู้เบิร์ดเลยดีกว่าทายดูหลาย
เกียร์รุ่นสีมันต้องเย็นแล้ว
เอ้ย
ศึกษาหมดแล้ว
เออโอ้แกะสูตรแล้ว
เห็นสีคำๆอยู่สิเพราะว่าบ่ทันได้ใส่เลือดนะครับมันเลยบ่แดงครับ
เอาเอาคอนเทนต์ไหมคอนเทนต์ไหมบัดนี้
คนก่อนครับคนก่อน
ตำหุ้งบัดนี้
ฮะ
มีแต่คอนเทนต์ไอ้นี่ไงจุเนี่ย
มักมักเนื้อไปก่อนนะครับขั้นแรกครับ
มันก็ต้องมีอันใหม่ๆมั่ง
ครับ ขั้นต่อไปเราก็ใส่พริกลงไปนะครับอืมบางทีแล้วที่สำคัญเลยคืออันนี้ รสไอ้เขาใส่รสสุรส
อาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็อันลบกล้องก่อนนะครับใส่สุรสแล้วใส่ข้าวคั่วแทนก่อน อาจารย์เรียบร้อยแล้ว เออเรียบร้อยแล้ว
เออผงนัวผงนัว
เอออันนี้ผมว่าสิ่งสำคัญเลยครับปกติ
ครบแล้วครบแล้วใส่เข้ามา
น้ำปลาครับน้ำปลานะครับอืม
โหน้ำปลาขวดหนึ่งหมดเลยเหรอ
ฮะ <laughs> ที่นี่กินวันละขวดแล้วแล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเข้ากันครับคลุกเข้ากัน มื้อนี้เป็นซอสการเฮ็ดลาบสำหรับคนเฮ็ดบ่เป็นนะครับ
โอ้ผมไม่ได้กินนานมากนะปอย
ที่ที่ที่เด็ดซกเล็กนะที่เด็ดซกเล็กเลยครับ ซกเล็กเขาเน้นเลือดป่ะสิ ฮะ
บ้านห้วยกล้วย
อืมซกเล็กครับ สดแต่เลือดก็แซ่บแล้วครับ
จนว่าเขาสั่งซื้อหมู่บ้าน
อ่าพี่เช่น
โอ้ยสะใจเลยล่ะมื้อนี้
เติมสีเติมสี
พัก พักนี่คือเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมสูตรแล้วมันซกเล็กไง ซกเล็กเรียบร้อยนะครับ ถ้าใส่พักไปเนี่ยคือเรียบร้อยเลย
แบบเตรียมแบบทำนี้
ใบมะกรูดนะครับสร้อยน้อยๆนะครับจะสีแซ่บๆครับ สะระแหน่นะครับ หืม
โอ้ยเข้านี่เราเออใช่มีนานจริง
เลือดหน่อยโยเลือด
อืม
สองถุงเลือดเลือดนะ ใส่ร้ายไม่ดี
กินอะไรก็อร่อยในครอบครัวเนี่ยเคยเคยดูใน
มันเข้มเลือดอ่ะมันมีความเข้มในเลือดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ติ๊กต็อก
บอกได้ว่าใส่ร้ายแห่งแซ่บมันบ่
มันมันก็แต่ต้องกับเพื่อ
มันเหมือนผัก มันจืดจืดยังไงไม่รู้
ต้อง ราดด้วยไอ้นั่น
โอ้ยแบบ
ไอ้น้ำผึ้ง
เลือดนะครับ
อืมแต่กินเยอะก็ไขมันเยอะนะแต่ว่าไขมันมันเป็นไขมันดีไขหน้าเรา
อืม แล้วกระเทียมห้อยอยู่บ่กระเทียมห้อยอยู่บ่
จะนอนหมอนนอนอะไร
เพราะกระเทียมมันอยู่ในพักเลยครับอ่าเสิร์ฟ จานแรกเสิร์ฟ จานที่สองของ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหลาบ
จะฟังเนื้อเด้งมากเลย
โอ
เอาไปเข้าไปอยู่แล้ว
้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยโดดโดดโดดอยู่
นี่เนื้อมาอีกเนื้อมาอีกโอ้ย
อันเมนูดูสิเดี๋ยวทีมเลยป่ะนี่
เฮ้ยพี่โอ๊ตเด้เมื่อกี้นี่พี่โอ๊ตเพิ่นเพิ่นอันนี้อยู่จิ้มอยู่
ไม่ช้าอยู่นะ
อ๋อ พี่โอ๊ตเพิ่นมักแบบ มักแบบยังก็อ๋อบางคนมักกินซุกนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้
อย่างนี้อย่างนี้
ลงเริ่มลงมือแล้วครับฮะนี่ย่างอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวแดงๆตักใส่หลาย
อ้วนแล้วเรากินกัน
แจกมันกิน
กระเทียมน้ำอยู่บ่จ๊ะกระเทียมมันอยู่บ่
เออด่วน
เอาพี่ก้นซิไหมผมเนี่ย
จิ้ม
โอ้โอ้นี่นี่นี่ อืมเออนี่ซกเล็กนี่พี่ก้นเนี่ย
จุดตับจุดตับ
พี่ก้น แกถุงดูดก็เลยได้ครับ
ได้โพด
ตาตาพอท่านก็ดี
ท่านอยู่โอว่าเป็น
ผีปอบแล้วเนี่ย
ผีปอบ
กูว่ากินน้ำอีกเดียวแล้วกันต้นเดือน
น้ำชิดเนี่ย
ซิมบักพริกกันซิมบักพริกกัน
พันพันลำพันลำ
เอากระเทียมนั่งมากระเทียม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 
เออ เอ้ย
บักพริกบักพริกมันเผ็ดบ่แดงๆอ่ะ
สองตอนเลยไหม
นี่
อืมอู้เนื้อใสแห้งวะสดแห้ง
เฮ้ย
สั้นวะไอ้สั้นน้ำมัน
เออสั้นเนี่ยมันยังสิได้แบบว่าของแก๊ปนะ ก็ต้องเห็นเอาเป็นหัวมือสั่นเนี่ย
เอียงไอ้กวนยืมตีนกินนะ
เอา
ยั่วกัน
เออกินกินแทนผักไงตีนกินแทนผัก
เฮ็ดเป็นหยัง
อันนี้คือการแสดงนะมือทำทาสั้นอยู่นะบริสั้นจริงนะ
เดี๋ยวไว้กันจริง
การแสดงการแสดง
ตายตายตาย
ที่จริงแล้วสั้นจริง
บัตรได้สาม
เป็นไงเป็นไงให้ให้บอกความจริงเลย
นี่ไหนเซฟสี
อร่อย
ฮะ
เลย เซฟสีมาทาน
อันนี้เพิ่งมกแล้วเองนะครับเห็ดเองนะครับน้องใหม่มาจากบ้านครับใบตองสื่อเขาแถวนี้ครับ
รสชาติกูเปลี่ยนเลยอืม
มกหน่อใหม่นะครับ
อะไรรสชาติบ่เปลี่ยน
โอ้ลูกโดดดูสิ
ผู้ใดเฮ็ด
โอ้ยมกหน่อใหม่
อันนี้เห่า
ลงไปเลย
โอ้ซูชิตัวนี้
อย่าถ่ายเลย
ซูชิ ซูชิหน้าเนื้อตัวนั้น
ปั่น
เออ
ห่วยห่วยห่วยหมูได้ได้กินโอ้ย คำใหญ่โห
เอาอันนี้คอนเทนต์ซื้อมาเลยจังบีออก
อ๋อพี่ออกแม่นว่าจกไปก่อนแม่นว่าผมว่าญาติมันเบิดปลาผมมาเลยครับ โอ้
สำหรับบาวเหิน เฮ้ยเว็บว้าว
เอาแบบเต็มปากเต็มคำ
โอ้ย
โอ้คำหน่อยพูด
โอ้ยคำหน่อยพูดดีกว่านี้
อือหือ ตัวพี่เพื่อนน้อง
เมื่อพี่ เรื่องความแซ่บ โอ้เยี่ยวโอ้ยพี่ก้นมาซิมให้ผมเลยเนี่ย
ซิมมาดิ
เออ
บ่ทายตอนซิมเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปขวดอันนี้อันนี้ไปขวดนะครับ
เอาหมอหน่อยพี่แบบ
อืม
หลายคอมเมนต์คนมาคอมเมนต์หลายมันก็
โอ้เลือดใส่ละลายรวดนี่
บัวบัวมันอยู่เข้ม
บอกว่ามันเข้มลงไปมาใส่ร้ายดีนะครับ โอ้โห
ไม่เน้นกลับเน้นหลับ
โอ้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้วครับ บางคนก็โบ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 กินดิบปันไดนะครับคือ
อย่าเย็น
อ่าซิมทุกทุกคำครับ
อืม
อันนี้ไม่กินครับ
มันล็อกล็อกมาไว้ว่าต้องแซ่บนะ
ไม่กินข้าวเดี๋ยว จะกลัวแบบถ้ากินข้าวแล้ว มันจะตึง
พี่ พี่พายุ ซิมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้าแซ่บเด้นี่ สดใส่เลือดพร้อมด้วยเนี่ย
พี่พายุเด้อครับเนี่ยเอ้ยเพิ่นเพิ่นอยากกิน ซกเล็กนะครับมื้อนี้นะครับ
เนาะเห็นตอนหน่อยๆเนาะ
โอ้ย
โลหนึ่ง
จะได้พี่พายุ
แต่ผู้กองเชฟสี
เออเสียงสีเสียงสี
วางแค่วาง
อ่าโดยโดยคนยโสเออลาบโดยคนยโส เออคนยโสคนยโสให้เอง
ลาบยโสของแท้ได้ไหม
ไอ้อ้วนเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวโซ่บ่
ลาบยโส ลาบยโสนะว่าแต่ผมเอาหนาผมเบิ่งเนี่ยคิดคิดว่าคนอำเภอไหนของยโสอ่ะคิดว่า
นะพอพ่อเสียงมึงหน่อย
เออ ฮะ
เมนูขอเบิร์ดติ๊บอ่ะ
คำใหญ่ๆเลยอ่ะ
บอกเลย
เมนูขอเบิร์ดดิฟแล้ว
ไม่รู้คำหมด
โอ้ยเป็นแต่แสบนะไม่รีเลย
ไม่อร่อยนะครับหิว
เออ
หิวตั้งแต่เมื่อคืนเหรอดิ
อืม
เมาไปกินเขาวก็ได้
ครับครอบครัว
น้ำแข็งก็เสียบหัวครัวก็ได้ยำบ่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้ห้องก็ลากันไปก่อนนะครับ
ว่าอหย่างเขาว่าเนี่ยบอกอย่างกันอยู่
ฮะ
ว่าเนี่ยบอกอย่างกัน
อ่ะต้องต้องต้องกินโซ่อะต้องอยากกินโซ่ยังอ่ะ
ฝากกดไลค์